สวัสดีค่ะทุกคนน้ำค่ะวันนี้นะคะน้ำนะคะก็มีน้องๆและพี่ๆทุกคนนะคะคอมเมนต์มานะคะว่า สอนทำ DIY Pop It หน่อยนะคะเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมแล้วเรานะคะต้องประหยัดเงินกันนะคะแล้วเราก็คือแบบ ไม่สมควรที่จะมาแบบว่า ใช้เงินกับของเล็กๆน้อยๆหรือว่าของแบบฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะทุกคนวันนี้นะคะน้ำก็จะมาสอนทุกคนทำกันไปพร้อมๆกันนะคะคนที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมทำไปพร้อมน้ำด้วยนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูอุปกรณ์กันเลยอุปกรณ์อย่างแรกนะคะก็คือเป็นกระดาษนะคะใช้เป็นกระดาษอะไรก็ได้นะคะหรือว่าใช้กระดาษเหลือใช้ก็ได้นะคะนี่คือแบบกระดาษเหลือใช้เลยนะคะก็คือน้ำใช้เป็นด้านหลังเท่านั้นนะคะใช้เป็นใครมีกระดาษ100 ปอนด์ก็สามารถใช้กระดาษ100 ปอนด์ได้นะคะมี A4 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นกาวค่ะที่น้ำใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะใช้เป็นใครมีกาวแห้งกาวน้ำกาวน้ำใสกาวแบบ อะไรก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะวันนี้น้ำใช้ปากกานะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะใช้อะไรนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็น นี่เลยค่ะเป็นขวดน้ำเป็น ฝาขวดน้ำนะคะทุกคนใช้เป็นฝาอะไรก็ได้นะคะวันนี้น้ำใช้เป็นฝาขวดน้ำที่บ้านนะคะหาได้ง่ายๆเลยนะคะใครมีเป็นวงเวียนก็ใช้ได้นะคะใช้ได้ทั้งวงเวียน เหรียญบาทหรือว่าฝาขวดน้ำก็ได้นะคะเหมือนน้ำนะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นนี่เลยนะคะเป็นเทปกาวใสนะคะ เป็นม้วนเล็กหรือม้วนใหญ่ก็ได้นะคะแล้วที่มีอยู่ที่บ้านเลยนะคะ ต่อไปนะคะใช้เป็นคัตเตอร์แล้วก็กรรไกรค่ะเป็นยังไงก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นนี่เลยค่ะเป็นแบบ กล่องไปรษณีย์นะคะทุกคนนี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะก็น้ำมีสองด้านนะคะใช้เป็นอันไหนก็ได้นะคะก็คือมีเหลือเยอะมากเลยนะคะน้ำก็เลยเอามาใช้เลยนะคะทุกคนมีก็ทุกคนลองเอามาใช้กันดูนะมันดีมากนะคะ เราไปเริ่มดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาวาดเลยนะคะวันนี้นะคะน้ำจะวาดเป็นอะโวคาโดนะคะ ตอนนี้นะคะเราวาดเม็ดมันแล้วนะคะเป็นตัวของอะโวคาโดนะคะแล้วต่อไปนะคะเราก็จะใช้ เป็นฝาขวดน้ำนะคะมาเป็นเม็ดของอะโวคาโดกันนะคะทุกคน ระหว่างถ่ายงานนะคะทุกคนก็คือ มาเล่นอีกแล้วนะคะลงไปจ้า หลังจากเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ นี่เลยนะคะ ใช้อันเดิมเลยนะคะ ก็วาดเม็ดอะโวคาโดอีก2ลูก ทุกคนคะหลังจากเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา อะโวคาโดนี้นะคะ ตัดนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราจะได้แบบนี้นะคะ มันก็จะแบบไม่สวยหน่อยนะคะต่อไปนะคะ เราก็จะติดสกอตเทปนะคะทุกคนติดเป็นเทปที่เราซื้อมานะคะ ติดได้เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราติดสกอตเทปไว้แบบนี้นะคะ ไว้กระดาษแผ่นอื่นใช่ไหมต่อไปนะคะ เราก็คือดึงออกมาแล้วเราก็ตัดส่วนที่ นอกออกมานอกของมันออกมา นี่นะคะ น้ำก็ดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดสติกเกอร์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอากรรไกรนะคะ มาตัดตรงนี้นะคะ ออกให้หมดเลย แล้วนะคะเราจะได้เป็นแบบนี้แล้วก็คือแบบมันจะม้วนๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะหลังจากเราได้เสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้กรรไกรนะคะเจาะตรงนี้นะคะออกเลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะเราจะได้เป็นอะโวคาโดที่เม็ดไม่มีนะคะทุกคนต่อไปนะคะเราก็จะมา ที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะตัวนี้นะคะที่เราวงกลมไว้ครั้งแรกนะคะเราก็จะ ตัดออกมานะคะตัดออกมาทั้งสองลูกเลยนะคะ แล้วก็เราก็พักอะโวคาโดอันนี้ไว้ก่อนนะ นี่นะคะทุกคนเราได้มาแล้วนะคะสองอันนะคะต่อไปเราก็จะเอาสกอตเทปนะคะมาติดทั้งสองอันนะคะแล้วก็ตัดค่ะนี่นะคะทุกคนมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดเหมือนอะโวคาโดเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะอันที่สองได้แล้ว ตอนนี้นะคะน้ำก็ได้มาเป็นแบบหลายส่วนแล้วเราก็ได้แบบสามส่วนแล้วนะคะก็แบบเอามาติดตรงนี้นะคะ อันต่อไปนะคะน้ำต่อไปนะคะ เรานะคะก็ใช้กรรไกรนะคะเล็มตรงนี้นะคะทุกคนเล็มตรงนี้เล็มเลย นะคะเล็มแบบนี้ทุกคน เล็มแบบนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ เล็มแบบอย่าให้สูงมากนะทุกคนเพราะว่าถ้าสูงมากมันจะพังนะ มันจะ ค่ะเราก็ต้องแบบ นี่นะคะเราก็จะทำแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวแบบนี้ นี่นะคะมันก็เหมือนจะได้เป็นหมวกเลยนะคะ ก็คือเราทำไว้สองด้านเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้เป็นกล่องกระดาษนะคะทุกคน มาเราจะใช้เป็นกล่องกระดาษนะคะ อันนี้นะคะเราพักไว้ก่อนนะคะทุกคน ก็ ต่อไปนะคะเราก็เป็นกล่องกระดาษนะคะมาตั้งนะคะแล้วก็เราก็เอาอะโวคาโดตอนแรกหรือว่าทุกคนทำเป็นอะไรทุกคนก็เอาแบบว่า มาทาบแบบนี้นะคะ ก่อนทาบนะคะก็ใส่กาวด้านหลังอะโวคาโดนี่ก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะแล้วก็คือแบบ แต้มกาวไปเป็นแบบนี้เอาแบบให้ดีแบบให้ตรงนะคะ เราจะใส่กาวเพิ่มนะคะ นี่นะคะได้แล้วต่อไปนะคะเราก็จะ ตัดนะคะใช้กรรไกรตัดตรงนี้นะคะทุกคนตัดตรงอะโวคาโดนะคะ เริ่มกันเลย นี่นะคะทุกคนได้เลยเป็นอะโวคาโดแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะขั้นต่อไปนะคะเราก็จะใช้นี่เลยนะคะเป็น คัตเตอร์นะคะกรีดตรงนี้ออกนะคะทุกคน กรีดได้เลย นะคะทำแบบนี้นะคะทุกคนนี่แล้วก็ แบบนี้นะคะให้มันเป็นหมวกอย่างนี้นะคะเป็นหมวกใส่ได้นะคะ นี่นะคะ ตัดเลยนะคะตัดเยอะๆนะทุกคนเพราะว่าตัดเยอะมันจะ แบนๆ นี่นะคะเราก็จะใส่เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ใช้สติกเกอร์นะคะมาติด นี่นะคะ แล้วก็ใช้ไว้ได้เลย แบบนี้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน คือน้ำบอกเลยว่ามันยังไม่เสร็จค่ะเราก็เตรียมกระดาษมาอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ก็เราก็ทาบอันนี้นะคะ ลงที่กระดาษนะคะ แล้วก็ วาดโครงเดิมให้มันเหมือนโครงเดิมที่สุดนะคะ เพื่อจะเป็นด้านหลังของเจ้าอะโวคาโดของเราค่ะ ทุกคนคะต่อไปนะคะ ที่เราตัดเป็นข้างหลังแบบนี้นะคะ มาติดเป็นข้างหลังตรงนี้นะคะ ติดกาวนะคะทุกคนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้อันนี้นะคะ ติดลงไปใน ตรงนี้นะคะน้อยประมาณนี้ นี่เราติดลงไปเลยจ้า นี่นะคะ มันก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็แบบ pop it pop it เลย นี่นะคะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะคะทุกคน แท้ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะก็คือ Pop It นั่นเองนะคะ เป็น Pop It DAY นะคะ ถ้าไม่รวมทุกวินาทีที่เราทำนะคะ ก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะทุกคนก็ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ ก็คือแบบดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าน้ำจะมาทำอะไรอีกก็รอติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่น Pop It กัน นี่ โอ้ดูนะคะ ก็มันเล่นทดแทนกันได้นิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็โอเคนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้ำด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย